บ้านสะพานทองอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูจ้ะอยู่ติดกับบึงหนองบัวลำภูเลยนะคะ อยู่ใจกลางเมืองค่ะ การเดินทางสะดวกนะคะ ตึก2ชั้นราคาอยู่ที่380 บาทเองจ้า ถ้าเป็นบ้านเป็นหลังนะคะ ราคาอยู่ที่450 บาทค่ะอันนี้ป้ายนะคะ ในห้องก็โอเคนะ เป็นเตียง6ฟุตนะคะ เป็นลักษณะเหมือนอพาร์ตเมนต์นะคะ มีระเบียงข้างนอกด้วยค่ะ อันนี้ทีวีตู้เย็นมีน้ำให้2ขวดค่ะมีตู้เสื้อผ้านะคะ ด้านนอกก็จะเป็นระเบียงค่ะเปิดประตูออกไปอันนี้โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ได้สุดบรรยากาศดีๆ ของหนองบัวลำภูค่ะ อันนี้คือวิวด้านนอกนะคะ อันนี้คือถนนค่ะ แล้วก็จะมีหนองบัวลำภูนะคะ เป็นหนองนะคะ บรรยากาศก็ดีโอเคค่ะ ราคา 380 ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ เป็นที่พักที่ราคาถูก ความสะอาดสะอ้านใช้ได้นะคะ อันนี้ห้องน้ำนะคะ ก็สะอาดสะอ้านดีค่ะ ใช้ได้เลย สายประหยัดของดีต้องแนะนำที่นี่เลย โรงแรมบ้านสะพานทองอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู